เอาละพี่ซิดเบเกตตอนนี้เราก็กลับกันไปแล้วนะสำหรับรายการวิททีวีและก็มาอยู่กันในเกม Human Fall นะวันนี้เราก็จะรับบทบาทเป็นคิมิโนสึไยบะหรือว่าดาบพิฆาตอสูรนะซึ่งพีก็จะเป็นทันจิโร่ส่วนไอเบเกตก็จะเป็นเซนิสึส่วนกูนี่เลยรุ่นพี่เรนโกคุวันนี้กูจะสอนการใช้พลังปราณให้กับมึงเอง โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูเลเวลกันก่อนเลยดีกว่านะวันนี้เราก็ไปทำการโหลดมาแล้วด้วยนะเดี๋ยวขอดู subscribe level ก่อนนี่เลย Water Warrior มึงเป็นปราณวาลีไม่เหรอบี
โอ้
มึงเป็นปราณวาลี
ถนัดเลยถนัดเลย
มึงก็ต้องถนัดด่านนี้อยู่แล้วเป็นปราณวาลีแต่กูเป็นปราณไฟกูแพ้ทางกูลงน้ำไม่ได้แทนที่เราจะแข่งขันกันกูว่าเราอาจจะต้องไปกันทั้ง3คนเลยนะซึ่งไอคนที่เสียสละที่สุดก็คือคนที่ต้องลากนี่แหละใช่ไหมคาบะทันจิโร่มึงเชี่ยวชาญเรื่องวิชาน้ำที่สุดละพวกกูสายฟ้าพวกกูลงน้ำไม่ได้นะคนนี่ไอเบเกตว่าไฟฟ้าเนี่ย
โอ้ โอ้โอเค
ผมไฟฟ้า
กู ว่าไฟเนี่ยลงน้ำไม่ได้ไม่เนี่ยมึงเป็นน้ำอ่ะ
โอเคกู
ขึ้น พี่ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยพี่ขึ้นมาขึ้นมา
แข็งใจไว้แข็งใจไว้
คาบะทันจิโร่
กูสู้อยู่กูสู้อยู่
ไอ้เหี้ยน้ำเข้าปากกันน้ำเข้าปากโอ้ยอย่าปล่อยมือนะ
โอ้ โอ้
เจ้า
ห้ามปล่อยมือเด็ดขาดเราไปถึงเส้นชัยแล้วทุกคนเราจะไปถึงเส้นชัยแล้ว เส้นชัยอยู่ไหนเส้นชัยอยู่ไหนจะไปทางขวาอีกเหรอ
เอาไป
โบโบ วะ
ไอ้พี่
โอ้
เร็วแล้วกูเนี่ย
จะไม่ไหวแล้วพี่ไม่ไหวแล้ว
กูไม่ไหวแล้ว
เอาหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
ไอ้กำเนื้ออ่อนแรงไอ้จะไปแต่กูคนเดียวสมแล้วที่กูเป็นรุ่นพี่พวกมึง เสาหลักไอ้โง่เจอกูนี่ไงเสาเข็มเจอเสาเข็มแห่งไฟเอ้ยโอ้ยกูเข้ามาได้แชมป์กูเป็นแชมป์
เฮ้ยตามมึงใส่บ้าง
แล้วพวกมึงอะ จริงๆกูอยากจะบอกว่ามันมีแพ้ให้ไปอีกนะรู้เปล่าทุกคนมันมีแพ้ให้ไปอีกนะ
ตรงไหน
มึงยังไม่มาตัวกูเนี่ยมึงต้องผ่านมาให้ได้ถ้ามึงผ่านมาได้แล้วมึงมันจะมีแพ้ระดับมหึมาให้มึงเว้ย
โอ้เร็วมาก
โคตรเร็วเลยมันเร็วมาก
โอ้
เฮ้ย
ไอ้กูเห็นมึงแล้วกูเห็นมึงแล้ว
super speed
ไอ้สุดยอดมึงสุดยอดมึงกำลังจะกลายเป็นเสาเข็ม
ไอ้นี่อะไร
แล้วนี่คืออะไรอ่ะต้องขึ้นอันนี้ปะเนี่ย
ใช่เราต้องขึ้นอันนี้แหละทุกคนเรื่องใหญ่มากเรื่องใหญ่มากในการขึ้น
ขึ้นยังไงอ่ะ แล้วเราจะ
ไอ้กูไปแล้วกูไปแล้ว
ต้อง
เหลนโกโก้
อาจจะต้องใส่นะไปเกตต้องช่วยกันใส่ก่อนวะ
ไม่จริง ไม่อย่าเพิ่ง
ไม่
ใส่กัน
ไม่ถ้ามันไป
มันก็ไปแล้วก็ไปดิโง่
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอเค
นี่มึงดู คาบาดะทันจิโร่มึงต้องกดคลิกซ้ายคลิกขวาแล้วกระโดดไปแตะเว้ยนี่เห็นเปล่า
โอ้ โอ้
เชื่อกู
นี่
แล้วมันปีนขึ้นยังไง
รุ่นพี่มึง ปีนขึ้นยังไงก็หามุมดีๆอย่างนี้
เฮ้ยมึงต้อง
นี่
มือไปเกตขึ้นไป
คาบาดะทันจิโร่ดูพวกกูซะก่อนเห็นไหมมึงเรียกกูว่าเซนไปได้เลยไอ้โง่
มือ
รุ่นพี่ อาเนกิ
ขึ้นมา
โอ้ได้ละ
ขึ้นมา
อย่าเพิ่งไปกันนะมันเอียงแล้วมันเริ่มเอียงแล้ว ไม่จริง
ไอ้บูมึง
<laughs> ไอ้เหี้ยพี่มันไม่
ผมปีนไม่ได้
ปีนดิ
เดี๋ยวกูดึงเดี๋ยวดึงไปเก่งขึ้นมา
ผมปีนไม่ได้เพราะว่าพวกพี่ผลักกันอยู่เมื่อกี้
ไอ้เบเกต
ผมพยายามอยู่
มึงจะทำตัวเป็นตัวละครจริงๆดิแล้วเราไปทำเหี้ยอะไรเล่า
ลงมาต้องมา
ไอ้ไปเก็บเล่นตามกูถอยขึ้นให้ดูเดี๋ยวขึ้นให้ดู เห็นไหมใช่
เออ เกาะมือกูไว้
แล้วก็จุกขึ้นฟ้าจุกมาขึ้นฟ้า
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละนั่นแหละเบเกตฮึบกดแกว่ง
เออ
อะไรกี้
ตัวขึ้นแกว่งตัวขึ้นดิ
ไม่จริง
ไอ้เหี้ยเฟมึงอย่านะ
แต่แล้วโอ้ไปนะ
โอเค
โอ้ไปเลย
เอาไปกันเลยพวกเราเกาะเลย
กระโดดกระโดดเกาะแล้วกระโดดเกาะแล้วกระโดด
โอ้เกาะไว้แน่นๆ
โอ้
กระแทกหนึ่งที
แทง โอ้
แรงกระแทกสูงเฮ้ยเรามาเล่นแบบไม่เกาะดีกว่าป่ะ
ยดูน้ำดิ วัดใจอ่ะได้เลยไม่เกาะ โอเค
โหรับลม
ไอ้
โอ้
พอไม่เกาะแล้วมันก็รู้สึกดีจริงๆมาเป็น challenge อย่างหนึ่งโดโดสตาดาเกโต ไอ้เหี้ยพี่
กระแทกกระแทก
ไอ้เหี้ยพี่แอบเกาะไอ้เหี้ยพี่แอบเกาะ
ไอ้ไม่ได้ก่อกูไม่ได้ก่อกูไม่ได้ก่อ
ชูมือกันชูมือชูมือ
โอ้โหเอางั้นเลย
ไอ้นี่จับมือกันสองคน
เฮ้ย สามคนใช้พลังปัน
ไม่จริง
แรงกระแทกสูงเฮ้ยเกือบพลังสามัคคีคือพลัง
จับกันจับกัน
เฮ้ยจำไว้ก่อนเล่นกูคุยก่อนเล่นกูคุย
ไอ้ พี่เขายึดปืน
ก่อนเล่นกูคุยก่อนเล่นกูคุยก่อนเล่นกูคุยนี่คือการฝึกนะก่อนไว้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 
โอ
นั่นแห้ละอยู่รวมกัน
ไปหัว
อยู่รวมกันไว้อยู่
ดึงหัว มองไว้อยู่
มึงกล้าดึงหัวเล่นหัว
โอ
โอ้ยเชี่ย้ยังรอดอยู่แล้วยอดอยู่ยังคงรอดที่ข้างล่างนั่นใกล้ถึงแล้วคาบดาทันจิโร่และไอ้หนุ่มเสื้อเหลือง
หยิกหน้ามันหยิกหน้า
โอ้ย
ไอ้ทันจิโร่ตายทันจิโร่ตาย
ดึงตัวกู ดึงตัวกูหักแล้ว
ทันจิโร่ตายพวกเราแม่งก็สามัคคีเลยว่ะเชี่ย สามัคคีสุดเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ด่านวัดชัยจะได้กลายเป็นเสาเข็มหรือเสาหลัก
จับกันไว้จับกันไว้
พวกมึงอาจจะได้กลายเป็นเสาเข็มแน่เฮ้ยเอาแล้วนะพวกเรา
โอ้ย
อีเค
โอ้ หมดแล้ว
โอ้ผ่านแล้วเหรอ
โอ้
โอ้
ไปปล่อยตัว
ฟ้าแรงก็แตกระดับสูงเย้
โอ้
หมายความว่าอะไร
หมายความว่าเราพวกมึงได้เป็นเสาเข็มแล้วไงพวกโง่ ไอ้เหี้ยบีมึงเล่นเหี้ยอะไรอีกไอ้สัตว์ดิไม่โลเฟ ฮะ
เฮ้ยอุ้ยคอนโลแนนวูกูมีคอนโลแนน
ไอ้เหี้ยบี ไม่เป็นดาบพิฆาตอสูรเหรอ
อ้าวต้องดาบอย่างเดียวเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยไปเกตถือสองเล่มหาแม่ มึงบังคับไม่ได้ไปเกตเอาละไปเกตเดี๋ยวพี่จะสอนวิธีการใช้ดาบ
สะพานสายฟ้า
ก็คือการตัดคออสูร
ไม่จริง
มึงต้องวิ่งดาบตัดคอตอนนั้นนะพี่ถ้าไม่ตัดคอมึงจะไม่สามารถกำจัดอสูรได้คอมึงน่าฟันมากเลยทันจิโร่
โอเค
ตัดคออสูร
โอ้โอ้
ไอ้เหี้ยแต่ดาบตัวเองยัยกูไปดูอาวุธระดับ cosmic แป๊บนึง เผื่ออันตรายมากไอ้เหี้ยไปเกณฑ์มึงอย่าเล่นไฟดิไอ้เหี้ยนี่ เฮ้ย
ไม่โดนกัน
มึงอย่าดิกูจะไปดูอาวุธแป๊บนึงนี่การสปริงตัวแบบใช้พลังปราณ เฮ้ยกัปตันอเมริกา
กระแทก กระแทก
มึงก็รู้มันใช้ไม่ได้ผลไอ้โง่ยี่คอนโลแนน
อุ้ยกระทาโลกี
คอนโลแนน
กระทะ
เอาโดนคอนโลแนนตาย เป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรกับกู
ปานหอก ปานหอกอะ บูมบูมล็อกสูตรด้วยลม
ไอ้เหี้ยพี่มึงไอ้เหี้ยจริง
เฮ้ยเฮ้ยเกมมันส้มดานเลยว่ะเฮ้ย
เจอกระบวนท่าที่9กูเลนโกคู
กระบวนท่าที่หนึ่ง
เอาแทงคอ
อะไรกัน
เลนโกคูแทงคอตัวเองไอ้เหี้ย
กระบ วนท่าหนึ่งสายฟ้าฟาด
อ๋อ โอ้ยไม่โดน
เอาไม่โอ้
หลบได้อ๋อ
เฮ้ยมันหยิบค้อนได้แล้วว่ะ
ผมคู่ควร
เหี้ยเป็นคู่ควรไอ้โง่ ชื่อโนคาตา เหลนโกคูไอ้เหี้ยโดนตีเขาบอกกูตายไอ้เบเกตมันพลาดแล้วมันพลาดแล้ว
จริง
มันพันแล้วไปหยิบไปหยิบไปหยิบ
ไม่จริง
เชี่ยวิ่งช้าจังวะคงต้องใช้พลังปานคงต้องใช้พลังปาน
นี่กระโดด กระโดด โดด
สูตรพลังฮาร์มอน เจอพลังฮาร์มอนกูในไอ้เหี้ยตีหัวตัวเองเย้ย
เอา
ไอ้เหี้ยไม่เก่งก็เด้งโดนเลยเหี้ยก็เหี้ยเลย
นั่นเตะกันนิดเดียว
อ๋อขา
ไอ้เหี้ยพี่โดนกระตาโลกีจิ้มตัวเองกูเห็น
เตะแค่นิดเดียวก็ตายเลย
ควบคุมจิตใจ
คาตาโลกีของกู ต้องเป็นของกูแล้วไอ้โง่
ไอ้มึงไปคู่ควรมึงไปคู่ควร
เพิ่งจะหยิบแม่งตายแล้ว
เขี่ยวะ เขี่ยอุ้ยดับปากอะไรดับปากอะไรดับเซอร์เตอร์
ไอ้ได้แล้วโอ้
พวกยี่นี่ทำอะไรกัน
ไปโผล่แล้วไปโผล่แล้ว
ไปโผล่แล้ว
ไม่ไหวเร็ว
นี่ต้องเอาไม้พายมาบุ้มเอาไม้พายมาเร็ว
เอามาเคลียร์พี่เอามาเคลียร์ดาวเลยไหม
เอามาเสียบแอสการ์ด
พี่เห็นพลังนั่นไหม
เฮ้ยดาบเซอร์เทอร์
ระวังโดนปาดนะพี่ รอยบาดนิดเดียวถึงตาย
โอเค
ไอ้เหี้ยกูสะอึกเลย
อ้าว รอยบาด มันดูที่สิ
ไอ้เหี้ยกูสะอึกเลยแรงไอ้
กูลองกั้นหายใจ30 นาทีดู
ไอ้เหี้ยดิ
ใช้ปราณ
กูอะไรจะใช้ปลานเลยแป๊บนึง
ใช่ไหม บุมฟอร์ดิ
มึงหยุดนะ
โอ้โห เขายิงทิ้งมาแล้ว
มึงจะตาขาพ่อมึงไอ้เหี้ยดิ
ไอ้ไปเกตดูดิ
ไม่เจ็บ
ไอ้บุมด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 ม ควบคุมจิตใจ
ไอ้แม่กูตาย กูตาย ไอ้แม่กูตายนะ ไอ้แม่กูลอกกันนะ ไอ้พี่กูจะตายพี่ ไอ้กูหายใจก่อน เรียกพลังลมปราณเลย เฮ้ย
ดีมาก
เดี๋ยวก็ไม่ได้แคสเกมต่อนะตายได้นะเล่นอย่างเงี้ย ให้พี่ระวังคมดาบนะ พี่
กูกลัวอยู่เนี่ย
พี่ระวังรอยบาดนะผมโดน
เจ้าดาบเซอร์เทอร์ได้
เฮ้ย
ผมจะดึงออกมาจะงัดออกมา
งัดออกมากูควรขนาดไหนกันเจียวกูลองหยิบดิ เฮ้ย
เฮ้ยท่าเดียว
โอ้เกือบโดนเกือบโดนเกือบโดน
โดนรอยบาดเยอะ
เฮ้ย
เอ้ยได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้ว
ดาบของฉันเราดาบเซอร์เทอร์มันบังคับคนเดียวไม่ได้เบเกตเบเกตมันบังคับคนเดียวไม่อยู่นะเบเกต
มันต้องถึงสองคนนี่
เฮ้ย อย่า
ไอ้ในที่สุดจะก็ได้ครอบครองคัมภีร์นักรบมังกร มึงดักเกิด
เดี๋ยว
ดักเกิดเขาเรียกว่าแจ้งเกิดไงพี่
ไอ้เปิดตัว
เสียบ เสียบทะลุประตูเลยเปิดประตูเคโมง
จะมาขึ้นมาดิ
ไม่จะทำยังไงกับกู
ไปเก็ตช่วยด้วยไปเก็ตมุมข้างหลังมุม
ไม่มีข้างหลังตรงนั้นแหละเหี้ยได้หลอกกู
กระโดดหลบ
ดักเกิดข้อหาทำให้กูสะอึกไอ้เหี้ยดิ มึงดูกูใบพัด
หลบไว้ นั่นเกิด
เจอใบพัดแสนโวลต์
ไปเกตสะพายมันไปเกต
เอา
แย่ละ
ดาบ
เฮ้ย
ดาบกู
ได้ยังไงป่าดไอ้เหี้ยปาดกูยังไง
เอาไปเอาไป
ไอ้ แย่แล้ว
เฮ้ย
ไปหมดเลยใครจะเป็นคู่พ่อ
ไอ้เหี้ย
ไอ้กู
ลงมา
ไอ้นี่ปาด ยกดาบขึ้น
ยกดาบขึ้น
โอ้
ไอ้เหี้ยกูด้วยแม่งเลย
ให้กูเอง
ไปแล้วไม่อยู่ไม่อยู่แล้ว
โอ้ มุมมาเลย
ทำไงดีทำไงดี สเต็ปบูม
โอ้
ไอ้เหี้ยแย่แล้ว
อีกอันหนึ่งจะเป็นอะไรไป
นี่
โลภโลภมาก
อีกสักอัน
โลภมากโลภมากอาวุธหายนะพี่มันจะปาดคอตัวเอง เซอร์เธอร์เฮ้ยกูฟันโลขาดแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยไอ้เอาคมรอจิ้มคอ
ไอ้ไม่แกสเปน
จากกนาด
ไอ้มันปวดนี่
ไอ้พวกเหี้ยนี่ โอเคพี่ซินเบเกตก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็เกม Human Fall ตัวละครใหญ่บากของเราก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่ามันมากๆเลยนะวันนี้โอ้โหไอ้เหี้ยพี่ทำกูเกือบตายเลยเหี้ยก็เหี้ยอะไรเหี้ยนี่แหม ก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กันนะใครนะครับบ่าวบูมพี่ซินและเบเกตต้องขอบคุณขอบใจมาตั้งแต่กินนะจุดเด่นครับสำหรับใครที่อยากจะดูคลิปอื่นๆก็สามารถดูได้ในรายการ OPZ TV เดชแชนแนลสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า